Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เบสวิลล์ รามอินทรา 117 โครงการใหม่ Modern Space Town Home เพียง 800 เมตร จากถนนรามอินทรา ใกล้สถานีรถไฟฟ้า มีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง และโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่ช่วยเสริมในการเดินทางสาธารณะ ใกล้สถานีบางชัน และสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ ขนาดพื้นที่ 22 ตารางวา จำนวน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการ เบสวิลล์ รามอินทรา 117 โดยเริ่มต้นจากหน้าตลาดนัดกกท.รามคำแหงฝั่งขาออก ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนรามคำแหงประมาณ 11 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมีนพัฒนา ขับต่อไปบนถนนมีนพัฒนาอีก 700 เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเสรีไทย ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนเสรีไทยประมาณ 1 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายอีกครั้ง ให้ขับต่อไปบนถนนรามอินทราอีก 1.5 กิโลเมตร แล้วกลับรถเพื่อเข้าสู่ซอยรามอินทรา 117 ขับตรงไปเรื่อยๆในซอยรามอินทรา 117 อีก 800 เมตร ทางเข้าโครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ถึงแล้วจ้า โครงการ เบสวิลล์ รามอินทรา 117 สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management